สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็อยู่กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้อุ้มก็จะเอาโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับ ซึ่งโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งพี่เขานะครับมีข้อความว่า เบื่อพวกยูทูบเบอร์หมอลำ หิวแสง วันๆทำแต่คอนเทนต์เดิมๆ ยูกิ อุ๋งอิง AB อวยวนเวียนอยู่ หากินกับคนที่มีแสง FC ไปกดไลค์ เบื่อไม่อินอย่ามาสะกดจิตนะครับทุกคนเนาะ ก็ใครที่ได้อ่านโพสต์นี้นะครับ อุ้มก็ได้โพสต์ลงใน Facebook นะครับ ปรากฏว่า FC นะครับน้องอุ๋งอิง FC น้องยูกิ FC AB ก็คือน่าจะเป็นแอนบอยนะครับ ก็มาคอมเมนต์แบบว่าให้กำลังใจยูทูบเบอร์นะครับที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหมอลำแบบอุ้มเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ซึ่งอุ้มมองว่าคนคนนี้ที่เขาโพสต์แบบนี้นะครับ ดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่ตั้งใจพิมพ์แบบนี้นะครับ ตั้งใจพิมพ์ผิดเนาะ อุ้มว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนพิมพ์ผิดแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นคนปกติ แต่ว่าตั้งใจพิมพ์ผิดเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นจับได้ว่าเป็นใครนะทุกคน เพราะว่า Facebook นี้น่าจะเป็น Facebook อวตารนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอุ้มก็ไม่ได้สนใจนะครับ แต่ว่าก็มีเพื่อนแคปมาให้ดูนะครับ เราก็มองว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆเรา มันคล้ายๆยูทูบเบอร์หลายคนที่ออกมานะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับยูกิแล้วก็อุ๋งอิง แล้วก็แอนบอยนะครับ ซึ่งนะครับอุ้มมองว่ายูทูบเบอร์ที่เกี่ยวกับเป็นสายหมอลำเนี่ยที่เขาออกมาทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อุ้มมองว่า 3 ท่านนี้หรือ 4 ท่านนี้เขามีกระแสจริงๆนะครับ แล้วเขาก็ดังจริงๆนะครับ เหมือนกับคนนี้น่าจะอิจฉานะครับ น่าจะอิจฉาหรือมีปัญหากับน้องยูกิหรือน้องอุ๋งอิง หรือว่าแอนบอยนะครับ อุ้มว่าเขาน่าจะอิจฉาหรือก็มีปัญหาหรืออะไรก็ไม่รู้ มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเองแน่นอนนะครับ ซึ่งบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ได้สนใจนะครับ แล้วก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคนที่มีกระแสต่อไปนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้เงินจาก YouTube นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยทำไมเหมือนกับช่วงลุงพลเนาะยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยถึงไปปักหลักที่บ้านลุงพล เพราะว่าตอนนั้นน่ะลุงพลมีกระแสจริงๆนะครับ ก็เหมือนกันนะ เพราะว่ายูทูบเบอร์หลายคนก็เลือกคนที่มีกระแสนะครับ อุ้มว่าคนที่โพสต์เนี่ยน่าจะหิวแสงมากกว่าพวกเรายูทูบเบอร์นะครับ เพราะว่าโพสต์แบบเนี้ยโพสต์ให้คนเข้าไปเพิ่มแสงให้ตัวเองมากกว่านะครับสำหรับโพสต์นี้นะครับ ก็จริงๆไม่ได้สนใจหรอกนะครับ แต่ว่า <laughs> เพื่อนแคปให้ดูก็เลยเอามาโพสต์ต่อนะครับ ก็เป็นสีสันแล้วกันเนาะแล้วก็มองว่าคนคนนี้น่าจะหิวแสงนะแล้วอุ้มได้เข้าไปดูในกลุ่มนะครับ หลายหลายคอมเมนต์หลายโพสต์นะครับ ก็ส่วนมากจะแอนตี้นะครับหมอลำวงวงหนึ่งแล้วกันเนาะขอไม่พูดถึงหรือหลายวงก็ไม่แน่ใจแหละ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะแอนตี้ นะครับ หมอลำนะครับ เป็นบางคณะแล้วกันเนาะแล้วก็ไม่เป็นกลางนะครับสำหรับกลุ่มนี้เนาะอุ้มมองว่าไม่รู้ว่าเขาตั้งกลุ่มมาเพื่ออะไรนะครับ แต่เห็นมีคนมาโพสต์อยู่ว่าตั้งกลุ่มมาเพื่อแอนตี้หมอลำวงนั้นวงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอุ้มว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับชื่อกลุ่มเนาะเพราะว่ากลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มหมอลำแฟนคลับนะครับ น่าจะพูดในเรื่องราวดีๆ มากกว่านะครับ เหมือนอันนี้เหมือนแบบดิสเครดิตหมอลำบางวงนะครับ อุ้มก็มองว่าเป็นเรื่องที่แย่อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ มีความคิดเห็นต่างอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวอุ้มก็จะมาทำคอนเทนต์ดีๆ นะครับ ดีกว่ากลุ่มนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ